สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดียาม เย็นๆนะครับ มื้อนี้โอกาสดีนะครับมาหาย้อนเบ็ดป่าครับ ไม่รู้สิมีโตบ่มีครับ อันนี้ไม่มีครับไม่มีตัวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเก็บครับผม อันนี้ก็ เงียบๆ เอ๊ ป่ามาขึ้นมาพี่พ่อ ค่อยมาเก็บ ทีเดียวนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหลังนี้เป็นยังไงโอ้เชือกตึง สวยนะครับ หลังนี้ผมใส่เบ็ดสองดวงเนาะหูมันใหญ่ผมก็เลยผมอยากมันหลุดเนาะ สองดวงเกี่ยวไปเลยครับ เห็นป่ะบุญ นี่ดวงหนึ่งครับนี่ดวงหนึ่ง ดวงหนึ่งนี่ครับ ไม่รู้ว่าอมทั้งสองดวงหรือเปล่าเดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องครับให้มันเห็นเนาะ จะได้ชัดเจนหน่อยนึงครับ ในมุมนี้เนาะครับอาจจะว่า ไกลปานนี้นะครับ เอาไม้ว่าไว้ เพื่อแท้งอะไรนะครับ กระตุกไว้นะครับ โอ้ สวยครับผมโอ้ย ใหญ่ไซส์จัมโบ้ครับผม เกือบโลครับผมใช่กว่านี้ครับ ผมก็ลืมมาถุงมาบัดนี้ เนี่ย ลืมมาถุงมาครับถุงอยู่นี่ก็นี่ถังเนาะ เดี๋ยวเก็บปลาไว้ครับแล้วมันจะหลุดเนาะ ต่อครับหนึ่งแต้มมันหมานมาแล้วครับโอ้โห รุ่นรุ่นรุ่น เดี๋ยวปรับมุมกล้องไปครับ ไป อยู่นี่คันนี้ใส่มา น่าจะหกหลังนะครับถ้าจะมาผิดหกหลัง หกหลังอ้าว หลังนี้ก็ตึงครับพี่น้อง หลังนี้ก็ตึงครับผม เอาละ มันมาเด้อปูเด้อ หมานมาแล้วหนึ่งครับ ไกลๆจังหน่อยครับ นี่ละ ชัดเจนมาเนาะเนาะเอานี่เนาะ เพื่อได้ลื้อนะแป๊บนึงครับตั้งไม้ครับเพื่อได้ลื้อเนาะ อ่ะแล้วมุมนี้นะครับ ได้มุมนี้ เตรียมถุงก่อนครับทันทีมันได้นะ อยู่นี่เด้อ เชือกตึงเปี้ยเลยครับ ต้องกระตุกครับกระตุกให้เบ็ดให้เบ็ดก่อน เอา แทงครับแทง เหยียบครับเหยียบ เหยียบไว้เหยียบไว้ แทงไว้ ก็ถือตัว อืม ผมแทงอะไรอยู่ครับทางนี้ ต้องใจเย็นครับ สู้ถึงที่สุดครับผม เดี๋ยวเหยียบได้ช่วย ผมอยาก ผมอยากอะไรกินที่ทางเหนือเนาะ นี่มาอะไรทางนี้ครับเนี่ย อยากดูเด้อ ขอลองละ ยาวจักหน่อยนะครับเนาะ อาจจะต้องตัด ป่าอยู่ใกล้เราที่ตรงนี้ เหนื่อยครับเหนื่อย ปิดรูไว้ครับ โอ้ย ผมว่าผมเหยียบปิดรูมันแล้วนะ บังนี่ด้วยครับนะ ออกใช่ไหม ออกทางนี้ดิ ผมดึงออกนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ เอาแล้ว เฮ้ย พี่น้อง โอ้ยังไงที่นี่ เจ็ดแล้วนี่ อ่ะเดี๋ยว เรียบร้อยครับตัวนี้ มีได้ช่างครับผม โอ้โหเหลืองอลาม ว่าถึงโลกับใกล้ครับผม เดี๋ยวกลับบ้านไปช่างให้บ้างครับตัวที่สองครับผมมันหมานครับผมโอ้โหสุดยอดครับ นักล่าปลาไหล เสียว ย่านไม่ได้เราไปต้อนช่างนะครับผมไปครับ โอเคครับพี่น้องโอ้โหรูสูตรแล้วครับ ต้องเจอวิธีเหยียบปิดรูนะครับ โอ้นี่ของรูหนึ่งนี่ ก็ไม่เห็นฟังนี่เนาะอะไรเห็นสายนะ อู้บนหน่อยครับนี่ นี่ละ เสียดายครับเห็นสายหมดผมจะกลับแล้ว เหยียบไล่ตูดปิดรูนะครับผม ตัวนี้ เฮ้ยว่ากินวะ หลังนี่ ผมตอนไส้นี่ หน้ามันเดือดครับผมว่าไหนมีตัวช่องคางชั่วเนี่ย โอ้สั่นหมด พี่น้องไง โอ้ยมากิน สั่นหมด จะแหงยานบ่ได้โอ้โหหลังนี้กินครับพี่น้อง หลังนี้กินหลังเมื่อกี้ไม่กินอาจจะรู้เดือนครับไม่แน่ใจเนาะ เอาเดี๋ยวตั้งกล้องไว้นึงครับผมเอา มุมสวยๆเนาะ อ่ะเอาเบิ่งตัวนี้ครับ จะเป็นมหากาพย์อีกตัวหรือไม่ครับ เห็นเนาะครับเนาะ ดูเด้อปูเด้อมันหมาเด้อ ดึงครับโอ้โห หูมันเข้ากันแท้ครับ หูมันเข้ากันแท้ เหยียบตรงไหนสิไรมันสิไป เงาอีกแล้วผมไม่ยอมครับผมจะดึง ผมจะดึง ตึงๆไว้เนาะ โอ้โหตรงกลางเลย หลุดอีกแล้ว นิ่มครับ มาแล้วยัง ปล่อยพวกนี้ต้องปล่อยมันขืนลงลึกๆครับ ขืนลงลึกๆมันสิมันสิ มันสิลงไปเกาะของนะ ออกทางไหน อีกหัวนะ เละหมดเสือ ปิดรูไว้ ออกทางไหนวะ เหมือนจะอยู่ไกลเลย โอ้ยปิงควาย ไม่ออก ออกทางลัดพี่น้อง เหมือนเดิม อากาศดีแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เพิ่งรู้ว่า <laughs> ของนี่ไม่ปิ่งควายนะพี่น้องเอ้ย ใส่งามๆครับ ประมาณสองสามขีดเนาะตัวน้อยก็โตเมื่อกี้อยู่ครับ ยาวเหมือนเดิมนะครับมันมาอีกแล้วพี่น้อง เฮ้ย เก็บครับผม ไปครับ ว่าไงนี่ครับ จะเป็นป่าหรือปูเด้ผมเห็นว่ามันมันหมูป่าแล้วเบ็ดมันหลายน้องก็เลยเดี๋ยวโอ้ยคิ้ว เดี๋ยวดิ โอ้ โอ้น้ำข้าวเพียบตะคิ้วกินมา หูมันหันเขาหาฟังผมก็เลยคิดว่ามันไหนเป็นหูปู ดึงไม่ดึงนะครับ เพื่อความชัวร์เอา กระตุกเลยกระตุกบัดติดติดแสดงว่าแมนครับ ปูแน่นอนครับผม ไปครับหมดครับวันนี้หมานหมานมา เคียงเคียงมาสามตัวครับ สามตัวสวยๆนะครับใส่ สามตัวเมื่อกี้น่าจะถึง น่าจะสองโลเลยนะครับเนาะสองโลกว่าอยู่ดอกว่าถ้าตัวใหญ่ครับเนาะตัวนึงอาจจะเป็นโลแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันนะผมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับผม เดี๋ยวไปชั่งกันต่อนะครับเนาะ ไปครับผม ได้เวลามา ชั่งปลากันครับ เดี๋ยวตัวนี้ตัวนี้มั้งโอ้เลือด ชั่งผีสิงครับ ตัวนี้ครับถึงโลหรือเปล่าจะทำลายสถิติหรือเปล่าครับ ประมาณเก้าขีดนะครับเกือบเก้าขีดเนาะ แปดขีดกว่าครับเกือบเก้าขีด ตัวนั้นตัวใหญ่สุดแล้วครับ อีกสองตัวครับ สองตัวใส่พอๆกันครับ ใส่พอๆกัน ตัวนี้ห้าขีด ตัวนี้ ในบ้านหาขีดเพื่อนครับ เพราะสองตัวมันโลหนึ่งพอดีครับ ตัวนี้ห้าขีดครับ ตัวนี้ ห้าขีดหนึ่งโลหนึ่งโลหนึ่งขีด สามตัว โอ้ก็มีเลือดป่ะ เกือบสองโลครับผมเกือบสองโลพี่น้อง ตัวนี้เก้าขีดครับใหญ่สุดเก้าขีด เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม